โอ้โหนี่ของใครอันนี้เฮ้ยนี่แถวบ้านเนี่ยเจเลยเจแถวบ้านมึงเลยโอ้โหทำไมดินเป็นอย่างเงี้ย
หลวงพ่อนาควัดหัวหิน
เอาวะบ้านมึงเลย
อุ้ยอยู่แล้ววันนี้
มึงไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วบ้านมึงเลย
หัวหินมาแน่เฮีย
หัวหินมาแน่
นี่ครับมีคนเอาหลวงปู่นาควัดหัวหินมาครับฉะนั้นทีมหัวหินวันนี้มาแน่ โอ้โห เจหัวหิน
นี่เดี๋ยวนี้ห้อยไปที่สนามเลย
เด็กหัวหิน นี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
10,000
โอ้โหพี่โชคดีรู้ไหม พี่โชคดีรู้ไหมตั้งแต่ผมรู้จักมันมาเนี่ยมันไม่เคยเช่าพระเกิน 2,000 เลยนะ มันเช่าพี่10,000เหรอเนี่ย
เดี๋ยววันนี้หัวหินเข้ารอบมอบเลยมอบเลย
แล้ววันนี้ ไม่เขาซื้อเพราะว่าวันนี้ทีมฟุตบอล7สีอะ ทีมหัวหิน1 ใน 4 ทีมใช่ไหมรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาชิง เขาถึงซื้อเนี่ยเขากะจะห้อยไปโชว์อ่ะมึงมายืนตรงนี้มึง
ป้ายเขียวด้วยนะป้ายเขียวด้วย
ป้ายเขียวคืออะไร
ก็ใส่เสื้อเขียวพอดีหัวหินวันนี้
วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวนี่
ใส่ป้ายเขียวด้วย
เดี๋ยววันนี้เจเรียบด่วนเขาจะห้อยพระองค์นี้ไปนะฮะ มึงไปทำตลับให้เรียบร้อยไปเล่นพลาสติกเล่นพลาสติกห้อยคอหน่อยแต่เขาจะห้อยองค์นี้ไปเชียร์บอลข้างสนามนะฮะ ครับโชคดีโชคดีครับโชคดีครับ แหมโหที่พี่ๆได้ตังค์เหลือเชื่อเจจ่ายตังค์10,000โอ้โหน้ำตาจะไหล